สวัสดีครับ มาพบกับทีม C เมโทรราชพฤกษ์ครับ กับน้านันอีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์ครับ กับเจ้าลำนี้เลย เป็น Mu-x Active ตัวเริ่มต้น มีคันนี้เนี่ยมีของแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวน้านันพาไปดู อย่างแรกครับที่เราเห็นเลยคันนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ เพิ่มเติม โดยเฉพาะรุ่นของตัว Active ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีมากับรถ <coughs> ต่อมาครับคิ้วล้อเป็นงาน สาม นิ้วนะครับ นี่เป็นงานของ เอ็ม ธนูทอง นี่งานสวยๆ ติดตั้งแต่กันชนหน้า ยันบังโคลนหลังตัวนี้ ต่อมาครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว ล้อแม็ก ลาย ที สามเจ็ด หยอดขาว ยางโตโย บางคนเรียกโตโย ผมเรียกโตโย ต่อมาครับนี่ ที่บอกว่าจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ก็คือในส่วนของตัว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี อยู่ ตัวมุมกระจก เพิ่มครับตัวนี้เราแถมไฟเลี้ยวเข้าไปในตัวเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากมีตัวเริ่มต้นตัวนี้แล้ว อ่า ฟิล์มติด หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันศาสตร์เข้ารูปของตัว Mu-X อ่างานข้างหลังก็เหมือนกันครับ เป็นงานของ เอ็ม ธนูทองติด ยาวยันตัวบังโคลนข้างหลังเลย อ่าด้านหลังครับ ตัวนี้เป็นงานเดิมๆท้ายเดิมๆนะครับ ไม่ได้ติดคาดเอวหรือ อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นลูกค้าบอกชอบแบบเดิมๆ ด้านหลังครับก็มีการเปลี่ยนเบาะหนังพร้อมกับติดตั้ง ตัวพรม หก ดี อย่านะครับนี่ งานก็สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวน้านันพาไปดูด้านในครับว่าคันนี้เนี่ยแต่งเบาะหนังสีดำติดพรม หก ดี สีดำเป็นยังไงกันบ้าง ไปดู ตัวนี้ครับงานเป็นงานเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายเป็นสีดำ ตัวพรม หก ดี เนี่ยก็เป็นงานเข้ารูปงานสวยๆ ตัวปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ก็มาพร้อมตัวหน้าจอ ขนาด เจ็ด นิ้ว เกียร์ออโต้ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองถอยหลังมาในตัวนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม หรือถ้าใครชอบใจหรือถูกใจการแต่งรถสไตล์แบบนี้เรียบๆหรูๆ สามารถติดต่อทักเข้ามาที่ Inbox Page ทีม C เมโทรราชพฤกษ์ครับ หรือช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น อ่า TikTok YouTube Fanpage นะครับ สามารถเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคันต่อๆไป สำหรับวันนี้น้านันฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ